สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้นะครับผมพามาชมคันนี้คันนี้นะครับคันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ ปี ศูนย์สี่ นะครับคันนี้ครับ Honda Jazz ปี ศูนย์สี่ นะครับ เครื่องดีครับยางดีล้อแม็กเดิมนะครับ สีสันก็โอเคครับสวยงาม ตามรูปเลยนะครับวันนี้ วันนี้ก็หลังเลิกงานครับก็พามาชมครับ หลังเลิกงานนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้มีภารกิจครับเตรียมรถพรุ่งนี้นะครับไปภารกิจ ขนของนะครับที่จังหวัด อุดรนะครับไปแจกเพื่อนๆพี่น้องที่จังหวัดหนองคายครับ ตรงนี้ครับเป็นของพระราชทานครับ นี่ครับนี่เป็นภายในครับเบาะนะครับ ก็สวยนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ครับ พร้อมใช้ครับ ภายในก็สวยประมาณนี้ครับ อ่านี่ครับเป็นรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ อ่านี่ครับได้เดิมครับหน้าเดิมหลังเดิมเดี๋ยวมาดูข้างหน้าครับนี่ดูรอบคันก่อนนะครับ นี่เป็นรอบคันนะครับ ก็มี รอยบุบบ้างครับเล็กน้อยครับประมาณนี้ครับ แต่ไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานครับเอาไปใช้งานได้เลยครับ นี่เรามาดูห้องเครื่องครับ นี่ครับห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับรถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำแน่นอนครับคันนี้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คันหน้ายังเดิมครับ หมุดคือหมุดเดิมนะครับเลขตรงครับ ครับ ยังที่สวยครับเลขเครื่องนะเดี๋ยวให้ดูเลข คัสซีครับเลขคัสซีก็นี่ครับนี่ประมาณนี้ครับ สวยครับ เลขเครื่องน่าจะมองไม่ค่อยชัดนะครับรุ่นนี้เป็นมี ปั๊มคลัตช์นะครับนี่ครับ มีปั๊มคลัตช์มันก็จะบังครับแต่จะซูมให้ดูครับนี่ครับ เลขเครื่องที่สวยครับ ฝากระโปรงเป็นฝาเดิมครับ หน้าเดิมครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ สีสันก็สวยงามนะครับเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูครับฟังเสียงเครื่องกันครับ กุญแจรีโมทนะครับใช้ได้นะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์หนาวเลยนะครับคันนี้ กระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงได้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูห้องเครื่องครับ เครื่องดีครับ ไม่แอร์ไม่พ่นครับ พร้อมใช้งานครับเอาไปใช้งานได้เลยซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับใช้งานได้เลยครับ คันนี้ ครับเครื่องนิ่งๆนะครับ ไม่สะดุดครับน้ำก็นิ่งๆเลยครับ ครับ ตอนนี้รถติดเครื่องอยู่ครับน้ำนิ่งๆเลยครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับตอนนี้ เครื่องดีครับไม่อายไม่พ่นครับวิ่งทางไกลสบายครับความร้อนไม่ขึ้นแน่นอน น้ำนิ่งๆครับอย่างนี้ พร้อมใช้งานเลยนะครับ แอร์เย็นครับท่านใดสนใจนะครับเอารถคันนี้ไปใช้งานก็โทรมาครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง นะครับ ดูรถได้ที่นะครับจังหวัดอุดรธานีครับ รถคันนี้ครับเดิมทีเป็นรถอ่า รุ่นน้องครับ รุ่นน้องครับใช้งานนะครับมาบรรจุที่อุดรนะครับ ทีนี้ก็ ขายครับเนื่องจากว่าเจ้าของเดิมครับรุ่นน้องเขาไปออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับคันนี้เลย อ่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้ครับเขาใช้คันเดียวเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับก็เลยขายให้ผมนะครับผมก็เลยเอามาขายต่อนะวันนี้ ประวัติดีนะครับคันนี้ รถดีครับไม่เคยชนครับ เดิมๆเลยคันนี้ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถดีๆที่สวยครับไปใช้งานกัน สำหรับคลิปนี้ยาวหน่อยไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ